ครับ ปั๊มย่ำไหมครับผม
ข้างหนึ่งคาถาบ่
ครับ
คาถามาเอา
ฮะ
มาเอาของปู่นะครับผม
มาอาอุ
กับนะโมวิมุตตานังกับอั่นนะมะพัทยะนะครับผม
อืม
งามอยู่เดะครับผม
เดี๋ยวใส่ถาดดีๆก็ห้ามๆนั่นนะ
นี่เป็นครับผม
มีโอกาส เดี๋ยวบิดเบี้ยวไปคนละทางคนละทาง คันใส่กรอบให้โอ้ยก็แขวนคอไว้ไปหยังเลย
นี่ แขนแล้วเด้อ ได้เป็น
คันบ่ใส่กรอบให้ก็เอาเมื่อก็ไปถิ้มไว้อยู่ข้างเรือนนั่นล่ะ อันนี้คือกันนี่คันบ่ใส่อันนี้ให้ก็โอ้ยก็แล้วโลดล่ะนี่
โอ้แต่ห้าสองพู้นเดะอันนี้
เออเท่าใดก็ช่างดอกล่ะ เสด็จก็คาคาถาอันเก่านั่นแหละ บ่ต่างกันดอกใหม่กับเก่าคาถาเดียวกันนั่นน่ะ ขลังอยู่ตลอดอะ
อืม
อืม
ปู่ให้บ่เดะนี่
อันใหญ่อันน้อย รุ่นเดี๋ยวนี้เฮ็ดน้อยแล้วมันกะทัดรัดดีมันบ่บ่ใหญ่
พวกผู้หญิงอะพวกผู้หญิงอะมักครับผม
มักอันแล้วน้อยกะทัดรัดใหญ่โคงเคงโพดบ่เป็นท่าดอก เป็นหมู่ คุณนุช ใส่มาเติ้งข้างที่เฮ็ดให้ใหม่ เฮ็ดเฮ็ดเก็บไว้แล้วเนี่ย มันใหญ่โพดใหญ่หลายมันตาเบิ่ง น้อยๆกะทัดรัดดี น้อยๆกะทัดรัดดีแหละ ไปอยู่ของไผมาแล้วนี่
ซื้อแหล้วผม
ซื้อ โอ้ลงทุนเอาตัวนี้
ลงทุนผม เบิดสามเครื่องนี่เบิดเป็นมันหลายบาท
โพดเท่าใดล่ะ
ตัวนี้หมื่น หมื่นเจ็ดพู้นเดะครับผมหนักคือหยังนี่ผม
โพด <laughs> ก็หนักเลย
อันนั้นซื้อเป็นของเจ้าของหมดเลยมาไว้ไปที่ไปบดอาหารให้
เออเออ
อันนั้นก็เลย
เออ
หมื่น หมื่น หมื่นกว่าบาท
เออ
อันนี้จานไก่หัวแต่ออกมาใหม่ตัวนี้ห้าพัน
ใช่เนาะ
ตัวตี ตัวตีขนมปังนี่ครับผม
หมอตัวตัวสี
แต่กี้ตำมันยากผม
โอ้ยตำมันก็ยากเลย
ตอนที่ได้ ตอนที่ได้หลวงปู่พินน่ะมันตำเทื่อสิได้
อืม
เบิดพรรษาพู้นล่ะค่อยได้
โพด
ทำอยู่สามเดือน
แนว แนวแลก แนวแลกเงิน ได้ ได้ศาลาหลังหนึ่งเนาะ
ฮะ
ได้ศาลาหลังละล้านหลังหนึ่ง
โอ้เอาไปแลกเลย
<laughs> แลกมาทั้งช่วงกันแหล้ว
เฮ็ด เออ
มาอยู่นำร้อยเอ็ดมื้อได้ แล้ว
เออเฮ็ด อันนี้แหละที่ได้ศาลาหลังหนึ่งแล้วที่
ได้ศาลาหลัง
เลย ได้ศาลาหลังหนึ่งแล้วที่
แลก แนวแลก
ไอ้เพิ่นเฮ็ดโลเกตไปคู่โลเกตได้สามวัน
ได้อยู่บ่
โอ้ยบัดผมเฮ็ดสมเด็จให้เป็นพันสองพันพุ่นเนาะ
<laughs>
ได้ศาลาตั้งเป็นหลังนะ ภาษาโลเกตทำนี่ก็แพงผมว่า
เออ
ว้าวจกไว้บัดยังงามเบิด
<laughs>
คุ้มจกมีสามอันนั้นนะผมมาสิจกเอาดอกผมว่า
มีสามอันตัวนี้แหละว่าติ แม่นไปให้ผู้อื่นเบิดเว้ย
โอ๊ย เสี่ยต้นให้ไปสองร้อย
นะ
สองร้อย
เออ
มันก็บ่พอล่ะเนาะ
มันก็สิไปพอละสองร้อย
สองร้อยหนึ่งแหม อั่น มีเงินมันก็พอ คนเสียดายนี่แหมครับ มันก็บ่ได้แหล้วเนาะ
เฮ็ดให้น้อยโพดเว้ย
เฮ็ดหน่อยมันก็บ่ค่าแล้วเว้ยเฮ็ดได้กี่เฮ็ดลงทุนแน่แหละบ่ลงทุน
แต่จักเอาไปวางไว้ไสบุเดี๋ยวนี้
บ่ลงทุนก็บ่
อันใด
อันล็อกเก็ตเพิ่นนั่นล่ะ
ได้แหล้ว มันแนวบด
อยู่ในกุฏน่ะแต่ว่าจักเอาวางไว้หม้องใด
ตีไหมผม ตีคล้ายคล้ายกับตีขนมปังไหมผม
อันนี้
ครับ
ที่ป๊อกๆนั่นบ่
มันเป็นเป็น
แนวนวดอยู่
แนวนวดไหมผม ตีตึกตักตึก
โอ้แนวนวด
มันหมุนนวด
นวดอันนี้มันเหนียวนะ
ครับ
เพิ่นเห็นหมักฮูเฮานี่เอามาเพิ่นซื้อขี้ดินเขาคุณสลันอยู่แถวสวานพุ่นล่ะซื้อเท่าเท่านั้นจักไร่ดอกบ่เบิดนี้ว่าซั่นซื้อส่ำนี้ก็ซื้อเบิดนี่จังสิเบิดนี่ล่ะซื้อเบิดเลยบัดนี้
โอ้
เบิดอีหลีบ่
เพิ่น เพิ่นกลับมาอยู่บ้านบ่ครับผม
เอาแล้วมันอยู่นี่แหละไปซื้อบ้าน
มันเซวันนี่ออกจากเซวัน
ซื้อที่ดินปลูกบ้านอยู่ไสวานนี่
อืม
ตู้เหลียวเบิ่งให้ผม
ฮะ
ตู้เหลียวเบิ่งให้ยามเราบ่อยู่
เออตู้เดียวแล้วเบิ่งให้เออให้ตู้เดียวเบิ่งให้แล้วยามบ่อยู่ก็ตู้เดียวแล้วเบิ่งให้นี่ว่ามุมหุงเมื่อวานให้เพิ่นเอาอยู่เอาเอาเอานี่ไปตำกินแต่ตำกินก็ได้ไปเฮ็ดแกงส้มก็ได้คนไทยเขามะละกอแกงส้มมะละกอน่ะคือพาเมียเพิ่นมาลูกสาวเพิ่นแหละลูกสาว